สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่ทุกคนด้วยครับอยู่ช่องน้องกำไรน้องถุงเงินนะครับ คุณถุงเงินกินหญ้าแล้วออกจากคอกนะครับ มาแทะเล็มหญ้าด้านนอกต่อนะครับ มาดู กินหญ้า กินหญ้าเก่งนะน้องถุงเงิน สวัสดีครับ โอ้ย โอ้ย ไปไหนนอกคุณนอก ไปแล้ว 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 <laughs> จะไปไหนกันก็ หิวน้ำหรือเปล่า น้ำแล้วถุงเงิน โอ้ หิวน้ำมากินน้ำครับ <laughs> หิวน้ำไปเล็มหญ้างับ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 หิวน้ำ กินน้ำใช่ไหมถุงเงิน โอ้น้อยน้องถุงเงินนี่ อายุได้หนึ่งปีแล้วนะครับเนี่ย ได้หนึ่งปีแล้ว อายุหนึ่งปีตอน เดือน กันยาที่ผ่านมาครับ ไปแล้วหมูน้อย ไปแล้ว เดินไปแล้วกินน้ำเสร็จแล้วไปแล้ว ลองแล้ว มากินด้านนี้ต่อแล้ว ที่หนึ่งเลย กินหญ้าเก่งมากเลย น้องถุงเงิน หมูน้อย หมูน้อยถุงเงิน ไปหาเพื่อนละ หมูน้อยไปแล้ว งั้นบ๊ายบายกันแล้วถุงเงิน งานบ๊ายบายครับเร็วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ